พี่อ่ะ
ว้า เอาพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล
เอา
ครับสวัส้ดีครับ
ว ครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับครัวนักล่านะฮะวันนี้เรามา
อืม
ในเมนู ทีนวันใช่ไหมพี่
กินวันเลยเหรอ
ทีนวันเลยครับ
กินวันยังไง
ซักเกอร์ทีนวันเหรอเนี่ย
คืออะไรอะคืออะไรยังไงมีเมนูไหนบ้าง
มันเป็นเมนูที่เราสับสับสนพี่
อืม
คือว่าผัดกะเพราผัดชา
อืม ผัดขี้เมาอ่ะ
แล้วก็ผัดอะไรผัดขี้เมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
อ่า อ่าพริกวัตถุดิบไปเหรอ
ใช่ใช่พี่คือเราอะค่อนข้างสงสัยเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมาก
แล้วเราทีนวันยังไงเราทำอะไรก่อนอะไรหลังหรืออะไรยังไง
ผัด กระทะเดียวพี่
กระทะเดียว
ใช่ครับแล้วเราทำสามอย่างเลย
สามเมนูที่เราที่เราเอ่ยมาเมื่อกี้คือมีกะเพราก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็มาขี้เมาใช่ไหมแล้วก็มาเป็นผัดชา
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็ดีแต่ว่าคือเครื่องมันอยู่ใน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 กรอบเดียวกันแค่เพิ่มเพิ่มนิดนิดหน่อย
ใช่ครับ คือเราไปหาข้อมูลมาว่ามันต่างกันยังไงพี่จริงๆมันต่างกันนิดเดียวเองครับ
อ่า อ๋อ ต่างนิดเดียวกับเครื่องเขานี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเค
ใส่พวกนี้เพิ่มแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเมนู
อ่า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 
เป็นอีกเมนูหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ใช่
อ๋อเฮ้ยดีเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าถูกเหมือนที่เพื่อนๆรู้หรือเปล่า
เออ อ่า
ถ้าถ้าถ้าเราทำแล้วมันไม่ถูกกับเพื่อนๆคอมเมนต์มา
อ่า
บอกหน่อยว่าบ้านใครใส่อะไรเพิ่มหรืออะไรเป็นยังไง
อ่า อ๋อยังไงใช่ไหมโอเคโอเคงั้นงั้นเดี๋ยวมาลงมือทำเลยครับว่า
ใช่ครับ
ว่าทีนวันเราเป็นยังไงวันนี้
โอเคครับ
ไป
เป็นอะไรซักเกอร์ทีนวัน
ใช่
โอ้โห
เฮ้ย
แน่นอนว่ะ
แม่งยังกับกาแฟสำเร็จรูป
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าโอเคเดี๋ยวติดตามชมครับผม
เอาเรื่องโอเคครับ
โอเค
นี่เลย
งั้นผมจะทำการ ลงครก
อ่าแม่ก็ตำพริกตำอะไรไปเดี๋ยวพี่จะหั่นพริกอะไรรอนะ
โอ้ยหนักจัดเออ
โอเคนะ ตั้งกระทะรอไปอืม
กบอ่ะไอ้กบ มีกบพวกนี้อ่ะมีพวก
ชาวเผ่า
เออเอ้ย
อันไหน
มันมีปลาไหลมีอะไรนะ
อาหารป่ามีหลายอย่าง
น่าจะ
ก็มีพวกหนูใช่ไหม
อ่
ใช่
ปลาไหลนะ
า อ่า
ที่ว่านั่นนะพวกเก้งกวางนกนกไอ้นกจอกเทศอะไร
ใช่
ไก่บ้าน
พวกนี้กบหรือว่า อะไรพวกนี้มีหลายอย่างแต่มงไก่บ้านมันก็ได้อยู่ใช่ไหม่
ใช
เอออันนี้ ลองนี่มาล่ะเห็นเขาเอาคางคกอะ
เฮ้ยแล้วเส้นเมาโอ้ยเส้นเมาต้องเอาเส้นมันมันมีมันมีเส้นไอ้นี่มันมาพี่
นะ คางคกอะ
ลองนี่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
คางคกไม่น่าลองนะ
ใช่
ไม่ลองผมไม่ลอง
โอ้ยแมน
ไม่ลองได้ไงวะ
แมนแมนไม่นี่คนนึงไง
ไม่เอาแม่งแม่งเป็นมิตรภาพผมไม่ได้
ใคร คางคกอะนะ
คังคกเออ
มิตรภาพมึงเลย
ไม่ต้องเอาเพื่อนเพื่อนไอ้แมน
มันก็ไม่น่าเกลียดอะไรก็เหมือนกบแหละมึงเกลียดกบป่ะ
ไม่เกลียดกินได้ด้วยกบอ่ะ
เพื่อนเพื่อนไอ้แมน
กบกินได้ด้วยแล้วคางคกแบบนี้มันกินได้ปะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำเก่งไงวะตัว
แม่งแม่งช้อนแม่งช้อน
มือไหมมือไหม
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้เหมือนใช่เลยอ่ะ แล้วใกล้ตัวกูดูหนีไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โดนนู่นโดนพังหมดอ่ะ
นี่ตอนแรกผมจะเอาอันนี้ <laughs> นี่โคตรเหมือน
เฮ้ยเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแม่งแกงกูแล้วไอ้เหี้ย
นี่ก็คิดไอ้แฮกนะไม่แฮกนี่นะแต่ว่าแฮกอยู่ไกล
ผมอะ
ไอ้เหี้ย
ผมอะความที่ผมรู้ว่ามันกลัวจริงอะผมก็เลยแบบนี่วันนี้โคตรเหมือน
อ๋อเออเหมือนก็เหมือนนี่ก็หมอกันนี่ก็เหมือนเลยโอ
ไม่ได้ไม่ได้แม่ง
ได้หนึ่ง
เคเดี๋ยวมาดิ้นนิดหน่อยแกล้งเพื่อนร่วมทีมนิดนึง
ได้หนึ่งฮาครับได้หนึ่งฮา
อย่าอย่าอย่านะ
อันนี้ก็ ถึงเวลาที่จะต้องมาทำนะเตรียมของเรียบร้อยแล้ว
ได้
ไอ้แมนก็ตำพริกเรียบร้อยแล้วพี่ก็หั่นเครื่องเรียบร้อยก็เดี๋ยวรอแฮกใส่น้ำมันน้ำมันก็
ครับพี่
เดี๋ยวผัดกะเพราไปก่อนอันดับแรก
เนี่ยพี่น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว
เอ้ มีแบบ
ได้เริ่มร้อนยัง
มีแบบเชิงอาหารปงอาหารป่าเฮ้ยคังคกน่ากินนะโอ้โหชงก็แบบ
แมนโดน
เอ็ดเก้
เรามันต้องถึงอาหารกุ้งหรือเปล่าถึงเออ
ใช่อาหารป่า
โตนี่ก็เออ
ถึงเลยอะเด้งเลยล่ะเมื่อกี้อะ
เร่งเหรอเร่ง
อ่า
เร่งจริงนะไม่แสดงนะ
ใช่
คันเลยเหรอ
บิสมิลลาห์อันนี้ใส่ทีเดียวเลยป่ะพี่
อ่าโอเคอันนี้นะ ฮะ
ใส่ทีเดียวเลยป่ะครับ
ดีเลยเพราะเราผัดทีเดียวแล้วไง
อ๋อโอเคแล้วเราก็
แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูไปเรื่อย
ครับ
เราตักออกตักออกก่อนเมื่อเป็นกะเพราตักออกมาจานหนึ่ง
ได้นี่มีจานรอแล้ว
นี่จานหนึ่ง เดี๋ยวนี่
อืม
ไอ้เพราะว่า ไอ้แมนกว่าน้ำมาใส่แก้วหนึ่งเดี๋ยวจะล้างโคกแล้วก็ใส่
ได้ได้พี่
กล้วยหอม ไอ้เตามึงจะล่วงไหม ไม่มีอะไรพยุงด้วย
โยกเยก
เออไม่มีอะไรพยุงด้วย
ดีน้ำมอมหนักพี่ไม่งั้นนะ
ของแท้เลยว่ะ วันนี้เนื้อสองโลเลยนะ สองโลเลยนะ
โห
อันนี้ทำแค่สิบตัว
เต็มใช่พี่สิบตัวแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะตัวเป็นโลได้นะ
ตัวแบบ ไซส์เดียวเดียวกันเลย
เออ
แล้วตัวหนึ่งอ่ะผมว่าไม่ต่ำกว่าโล
หืม
อืม
ไม่เชื่อว่ากินปลาดุก
ก็น่าจะเนี่ย
ปลาดุก ปลาดุกมีเปลือก
เนื้อในสองโลได้ ที่เราบอกที่แรกไงห้าตัวแม่ง
ใส่ป่ะ
เพิ่งที่ใส่
จะ
ห้าตัวเนี่ยได้ได้โลเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เพราะว่า
เนื้อ นี่สิบตัวได้สองโลใช่ป่ะ
ล้างไปเลยไหม
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นน้ำล้างครก ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องใส่น้ำปลา
เดี๋ยวเราใส่นั่นก่อนค่อยนั่น แม่เครื่องปรุงหน่อยแม่เครื่องปรุง น้ำปลาน้ำตาล รสอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราตัดก่อนหอมยังหอมใส่เนื้อปลา
เนี่ยเริ่มแล้วพี่เดี๋ยวเราให้
ยังใช้ได้วันที่ถึงเครื่องแล้วถึงเครื่องเครื่อง
เอาเลยไหมพี่อืม
สามเมนูเราเลย
ไข่แมนลงไปก่อน
นี่ครับก็ถึงเวลาที่เราจะใส่ปลาลงไปแล้วนี่ของใครใส่ให้แมนไปก่อนสุกไป
นี่ครับ
โอ้ยกลิ่นนี่แบบ
ก่อน ฮะ
กลิ่นพริกกระเทียมแบบหือ
ถึงเครื่องไงเราต้องเอาให้ถึงเครื่องเลย
ตลบอบอวนไปดิ
เออ ใส่เลยฮะใส่ดำเลย
ดำเลยบิสมิลลาห์
เออแล้วก็เรา ระวังเตาจะดำด้วย
เฮ้ยเตาใส่สปริงนี่หว่า
แล้วคั่วผัดกะทิก่อนแล้วใส่น้ำต้มครกไปสักพักหนึ่งแล้วก็ปิดฝารอ
โชคอัพโชคอัพ
เตาเตาเตาผมอ่ะใส่สปริงใจแมนอ่ะใส่สปริงเนี่ยเมื่อกี้ดึง
จริงเลย
เฮ้ยเมื่อกี้สปริงเลย
เลย
จริงกว่า
เมื่อกี้เด้งว่ะเด้งยิ่งกว่าเตาอีก
แมนบอกแมนแมนไม่ชอ
โอเค อันนี้ก็เราคุเลคุเลก่อนนะ
ใช่ครับพี่
คุเลคุเล
อันอันอันเนี้ยเราถ้าเป็นแบบผัดเนี่ยพี่ เราไอ้นี่ได้ใช่ไหมกิ้งมันได้แต่ถ้าเป็นต้ม
ได้ เออ
ไม่ได้ใช่ไหม
เราคนไม่ได้ดิ
อืม
แต่มันจะคาวไงใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องอย่างนั้นแหละ
เราหลังจากเราปรุงปรุงรสแล้วพี่เราก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากนะครับก็มีน้ำปลา
อ่า อ่า
น้ำตาลชูรส
อ่าโอเค
สามอย่างครับแล้วก็
เราจะดึงรสชาติจากเนื้อปลาด้วยนะ
ใช่ครับ
ชัดเจนหน่อย
มา
เมนูแรกเราก็คือว่าเราจะผัดกะเพราใช่ไหม
ใช่ครับกะเพรา
อ่าโอเค
ใส่ไปสอง
โอเคแล้วก็ลองแอนแอนเลยเปิดได้เป็นไงบ้างตัวนี้
นี่แหละอู้โอ้โห
เหม็นๆมันเนื้อแม่งเด้งๆเลยนะ
อืม เฮ้ยฟึบฟึบฟึบ
อุ้ย
เนื้อมันเด้งๆเลยนะ
นี่
อ๋อนี่ผมก็ต้องใส่ตัวนี้
เนี่ยนี่ไงพริกกะเพราเราเนี่ยเอาชุดกะเพราใส่ไปก่อนนั่นแหละออกกรอบไปเลยฟับ
สุดกะเพราปึ๊บ ปึ้
นี่คือกะเพราครับผมเป็นอันแรกเมนูแรกเราเป็นกะเพรา
ม ผัดกะเพรา
ใส่กะเพราเลยไอ้กะเพราแดงกะเพราบ้านเราเนี่ย
รวบเลยนะฟาบ
เผาบ้านครับ
เก็บเองฮะโอ้หอม
ใช่ครับพี่
โอ
ผัดที่บ้าน
ว้าว้เป็นไง
ย อาหารที่ดีต้องมีทั้งรสชาติและความหอม
มาแล้ว
ถูกต้อง
นี่
เอาล่ะ
ปั๊บ
กุเลกุเลไป
ฟาบ
หอมนี่นะกะเพรานะกะเพราหอมป่ะ
ฟุ้งเลยตลบอบอวน
ควรเลย เมนูแรกเราก็คือกะเพราครับผมมาแล้วจ้า
กะเพรากะเพรา
กินดี
หอม
โอ้โห
อยากให้ผู้ชมเพื่อนๆได้เห็นได้ได้กลิ่นนะ
กินดี
มาครับ อึ๊บ
หอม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 
โหแล้วแห้งพอดีเลยพี่
แม่กำลังดีเนาะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ล่ะกะเพราแล้วอย่างนี้ล่ะ
ก็
นี่
ใส่ถ้วยเลย
ครับมาแล้วครับ
จานกะเพราเรา
พร้อมเสิร์ฟ
นี่มันกระทะทอดเลย
ครับ
มันเยอะไงเยอะไง
จำ ไอเนี่ยที่เราทำแผ่นแป้งอ่ะ
อ๋อ
กะเพราปลาซักเกอร์ครับผม
นี่เราก็อุปกรณ์แคมปิ้งอย่างนั้นแหละอ่ะ
ใช่อุปกรณ์แคมป์เนี่ย
เอออุปกรณ์แคมป์
เฮ้ยสีสวย
เฮ้ย นี่กะเพราอะไรวะเนี่ย
กะเพราซักเกอร์ครับผม
เฮ้ย
ปึ๊บ โอ้ยอะไร
ทองหลามเนี่ย
อืม
เฮ้ยหมูหลามเออ กินได้
<laughs> มันไม่ใช่ไม่ยังโคกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่หน่อยดีกว่าพี่
เออใส่ไปสามเมนูเราอ่ะ
อึ๊บอ่าโอเคครับ
เอ้ย
หนึ่งเมนูที่หนึ่งครับผม
เคลียร์อ่ะวางนี่ดีกว่า
ที่หนึ่งนี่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 เมนูที่หนึ่งครับผมนี่ผม
โหเป็นไง
ปรุงครับผมเมนูที่หนึ่งครับ
นี่
ชาร์ป
ผัดกะเพราครับผมได้แล้วครับหนึ่งเมนูครับผม
มีเนื้อปลาสองโลนะนี่
ปั้งก็ให้ครับผัดกะเพราเราครับ
มา
โอ้โห กลิ่น
หอมๆเลยหอมๆกับทุกคน
ต่อด้วย เมนูที่สองเลยดีกว่าพี่
ต่อด้วย เมนูที่สองเราอ่ะ
นี่ครับ
เป็น
ผัด
ขี้เมา
ขี้เมา
โอเคเครื่องเราก็มีอย่างนี้ปั้งก็ให้เครื่องเรา
อ๋อเราก็จะเพิ่มถั่วฝักยาวพริกไทยอ่อน
อ่า ครับอ่า
ปึ๊บ
หอมใหญ่
หอมใหญ่แล้วก
รวบเลย ปึ๊บ็
พริกไอ้พริกไอ้พริกอะไรนะเขาเรียกพริกอะไรพริกฟ้าเหรอโอ้
ชีฟ้า
โห อันนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะพี่
เฮ้ยนี่สวยมากนี่สวยนะ
สวยสีสัน
เริ่มสวยแล้วนี่คือขี้เมานะครับนี่ขี้เมานะครับ
โห
นั่นละ
ย
คนไปเรื่อยๆ
ไม่เมาก็กินได้นะครับ
คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ
ครับ
ไอ้แฮกไอ้หอมใหญ่เราพอป่ะวะน่ะ
หอมใหญ่ได้อยู่พี่
รู้สึกว่ามัน ไม่พอป่ะพอป่ะ
พอครับได้อยู่
พอ จะให้หั่นเพิ่มแล้วให้แม่หั่นเพิ่มไหมล่ะ
โห
มาผมมาสายยำอยู่แล้ว
ให้แมน
แม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอานี่ให้
จัดไป เออหัวหอม
เพิ่มนะ
ได้ได้สักหน่อยหนึ่งก็ดี
หน่อยนึง
คนคนยำกินก่อนนะ
ยำก่อนอ่ะ
โห
<laughs> แล้วไหนหัวหอมไม่รู้อยู่ไหนละ
อยู่นี่ไง
ของจริง
หันหนีเลยไง หันหนีเลยอันนี้เราแค่จอ หอมใหญ่ก็พอแล้ว เออเราแค่หยอกหยอกรอบนึง
พอแล้วพอแล้วอ๋อมีปูหอมใหญ่
ให้รู้ว่าครั้งแรกเราไม่เคยได้เตรียมนะเออ
ใช่ใช่
เออไม่ได้เตรียมโอเคพริกผักเราเป็นไงบ้าง
ได้แล้วครับ
ได้ยัง
ได้แล้วผักผักเริ่มเริ่มสุกแล้วครับ
ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะที่หั่น
ใช่
หอมก็ใส่แล้วครับพี่
ไปลูกหมดแล้วนะ
หมดแล้วพอแล้วเพราะว่า อ่ะแอนจานมาอีกใบนึงอันนี้เป็นเมนูผัดขี้เมา
จัดไป
ผัดขี้เมาค่รับ
นี
ขี้เมาจ้ะ
โอ้ ฟับฟับ
อุปกรณ์เราก็ครัวแคมปิ้งอยู่แล้ว
โอ้ยวิ่งเอ้ย
อันนี้เราเสิร์ฟงานหนึ่ง
ขี้เมา
โอ้โหปลามันเนื้อดีว่ะมันอยู่กับใน
จะคนยังไงมันก็ไม่เละนะที่ว่านะ
โอ้โหไม่แตก
ใช่พี่
ไม่เนี่ยเนี่ยโอ้
ไม่ยุ่ย
โห
โหนี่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  ผัดขี้เมา
เอ้ยแซ่บแซ่บ
โหยังหอมไป ผัดขี้เมาครับ ไอแมน
โอ้โห
สวยมากเลยพี่
ยอดแห่งความ นะ
โอ้โห
ทิ้งท้ายกันด้วย
ทิ้งท้ายกันด้วยโอ้มันเยอะจังอ่ะ
กระชายครับโอ้โหโคตรลำเอียงนะ
ผัดชาเลย
เออกะเพราน้อยกว่าเพื่อนเลย
ผัดฉาเราเติมแค่กระชายอย่างเดียว
กระชายครับ
ก็กลายเป็นผัดฉาแล้วครับโอเค
จัดไป
ได้อีกเมนูใหม่เพิ่มมา
นี่แหละทีนวัน สามในหนึ่งของเรา
นี่
โอ้โหนี่มันมาจาก
ซอเบต
ซอเบแล้วเขาให้เขาจะโรยเกลือโรยกระชาย
<laughs>
สำหรับไทยไง
ใช่ใช่
ไทยเราเออกระชายไทยเมนูของเราวันนี
พอใส่กระชายกลิ่นกระชายมาอีกครับพี่
้
กลิ่นกระชายมัน
หอมไหม
หอมพี่
หอมมันก็เป็นผัดชาไงผัดชาต้องขาดขาดกระชายไม่ได้เออกระชายหอมเหมือนกัน
อืม ชาผัดปลาผัดชา
โอเคอันนี้เราไม่ต้องไปใส่หรอกเอาทั้งหม้อนั่นแหละเรามีครัวแคมปิ้งเดี๋ยวยกหม้อลงได้ป่าวะ
จัดไปดีครับ
ไม่ต้องใส่แล้วเนาะ
จัดไปดีครับ
ไม่นะไม่ต้องใส่มันไม่พอหรอกโหขนาดนี้เยอะจัดอ่ะ
มา
ยกไปปุ๊บวางงั้นแหละ
จัดไปดีครับ
เยี่ยมโอ้ย
ครับตา
อันนี้มันเด็ดจัดว่ะ
โอ้มันเยอะวะ
อันนี้มันเด็ดสุดว่ะ
ไม่ใช่ผมชอบเฮ้ย <laughs> ผมชอบไงผมเลยลำเอียงไงผมก็เลยต้องทำอันนี้ไว้เยอะไง
แห้งๆอ่ะแมนแห้งๆอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเลย
เนอะผัด
เนี่ยผู้ชม
ลง
ป่านะพี่นะมันต้องแบบ
เออ
ลงตัวเลยอ่ะ
แต่ไข่นี่นี่อะไรเนี่ยไข่เนี่ยไข่ของแมนนี่
ใครใคร
อ๋
หว่าหลายอย่าง
ใคร
อ
มันผสมอยู่อย่างนี้หมดแล้ว ไข่เคยอ่ะนะสวยสวยสวยดูดิสวยไหม
เฮ้ย
โอ้คราวนี้มาว่า
เรียบร้อยครับสำเร็จแล้วก็ วันนี้เป็นไงเมนูเราสามอย่าง
ลงท้องแล้วล่ะ ลงท้องแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมดูว่าวัตถุดิบ
ไม่รู้อ่ะ
ทีนวันใช่
รสชาติมันแตกต่างกันอะไร
โอ้ยข้าวมาแต่ไม่มีช้อนเป็นได้ไงเนี่ย
ใช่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  เอาละ
โอเคเดี๋ยวลองชิมกันครับผม
ก็ถึงเวลาต้องชิมแล้วครับพี่อดใจไม่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วครับ
แล้วมันหอมหวน
นี่
ครับ
นี่
รวนเหลือเกิน
เสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟช้อนให้แล้ว
ร้อน
อ้าวเสิร์ฟช้อน
โอเค
ร้อน
โอเค
ต้องจัดแล้วครับ
ข้าวล่ะ
ช้อนน้ำส้อมอ่า
ข้าวล่ะ
ปึ๊บ
มาเซ
ครับ
มาเซ
เดี๋ยวเราฮะ
เฮ้ย มากินข้าวกัน
เอา กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวเอาไว้หลังไมค์
ขั้นแรกขอลองชิมก่อนนะ ผัดกะเพราก่อนอันดับแรกเพราะเอาอันนี้มันแรก
ใช่ครับ
ลอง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 ดูกันก่อนเลยพี่ ขอชอบลองกะเพราอ่ะลอง ดูได้กะเพราเป็นยังไงกะเพราอ่ะ
หรือ
อืมวันนี้เชฟผิดพลาดนะเนี่ย ว่ามันแบ่งไม่เท่ากันนะเนี่ย
อืม อืม หอม
กะเพราคือกะเพราเนื้อแน่น เนื้อก็แน่นกินก็กะเพราก็โอเค ถือว่ารสชาติก็ระดับหนึ่งอ่ะเพราะเราไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราแค่แค่น้ำปลาชูรสแล้วก็
เราไม่อยากให้ปลามันเปลี่ยนรสชาติเยอะ
ต้องเราจะจะ
อืม
ชิมเนื้อปลาโดยเฉพาะเลย ก็
อร่อย
ส่วน เนื้อก็เหมือนเดิม texture เหมือนเดิมแน่นปังเลย
อร่อยอร่อย
ครับ
โอเคกะเพราไปแล้วเรามาชิมอะไรเนี่ย
ผัดขี้เมา
ขี้เมาต่อ แล้วสรุปกันให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออ
แต่กะเพรามันก็อร่อยอีกแบบนึงครับพี่
กะเพราก็คือว่าเราเราชินอยู่แล้วเรากินชินแบบว่า
พอม อืม ใช่
แต่ปลามันมีรสหวาน
รสชาติใช้ได้ ปลาหวานเนี่ยมันสดเลย
อืม
ตอนทำในเนื้อเด้งหนึ่งเนี่ย
เนื้อยังกระตุกอยู่เลย
เนื้อเนื้อกระตุกนะ
สุกเลย
เออ
อ่ะ
เราลองผัดขี้เมานะครับ ขี้เมา อือหือ
ไม่พอว่ะชิ้นเดียวไม่พอ
ขี้เมาก็จะมี texture หนึ่งเพราะว่าเครื่องมันเพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
จะเผ็ดกว่า
อ่ะเอาร้อนกว่าเพราะมันมีพริกไทยอ่อนมีพริกอะไรเนี่ยพริกอะไรนะอะไรพริกเนี่ยแล้วก็
อืม ครับ
มีเพิ่มเพิ่มอันนี้มันหน่อยหนึ่ง
นี่ต้องกินพริกไทยอ่อนด้วย
ตัวบักยาว
อุ๊ย
แต่วันนี้จะมีก้างหน่อยเพราะเราใส่ตรงกลางไปด้วย
อืม
เราไม่ได้ได้เนื้อ
ไม่
อืม
ถ้าเรามีอารมณ์แทะ
เราจะจริงๆแล้วเราจะเอาไขกระดูกมัน
อ๋อ
มันเป็นวุ้นๆน่ะไขหลังมัน
ไขหลังมันอ่า
ใช่ใช่ใช่
เพื่อที่ให้มันออกมา
ตรงกลางมันใช่
หวานๆ เพราะตอนที่เราเคยย่างแล้วอ่ะเราชอบตรงนี้มากสุดเพราะว่าตรงเนี้ย
อืม
มันมีเหมือนเจลเจลอ่ะ
เออเหมือนพอเออ
อยู่ตรงกลางกระดูกใช่อ่ะ
ไขกระดูก
ใช่มันไขกระดูกอ่ะ
ใช่ ปลาอื่นนะไม่เคยเห็นนะนอกจากปลาทะเลตัวใหญ่อ่ะ
อืมแต่นี่มี
อันนี้มีครับ
อืม โอเคสองเมนูผ่านไปขอผัดฉ่าได้
สองมือเลย
ต้องลุกแล้วล่ะผมอ่ะ
ต้องรู้กันนะ ผัดฉ่าครับ ผัดฉ่าของเรา
ผัดชา ชาชาชา อุ้ย
อือหือ
เป็นไงพี่ต้องกินกระชายด้วยนะ
อันนี้ชอบสุด หอมสุด แค่กระชายอย่างเดียวอะ
อืม
ร้อนแรงสุดด้วย
ใช่
กระชายกับปลามันเป็นของคู่กันนะพี่เนาะเพราะว่าแกงปลาเนี่ยส่วนใหญ่ใส่กระชาย
อืม คราวนี้ มันไม่ต้องอะไรเลยแบบว่า เลเวลมันอย่างนี้เลย นี่ เพิ่มมานี่เพิ่มมานี่
อ่า
ครับ
up size up size
คือความอร่อยตรงนี้มาตรฐาน
อืม
สมมติว่าอันนี้มันมีอยู่สิบ
ครับ
อันนี้สิบห้า อันนี้ยี่สิบเลย
อืม
ในความคิดส่วนตัวพี่นะ
อ่า
เพราะ
มันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอาหารไทยด้วยที่เราคุ้นเคยแล้วมันแซ่บอ่ะเนาะ
ถูกปากเรา
แล้วพอวัตถุดิบอืม
แล้วทีนี้เครื่องไงใช่ไหม อืมมัน up ด้วยมัน up ความอร่อยด้วยเครื่อง
มันเหมาะกับทำรสจัดเนี่ย
เครื่องเทศเราอ่ะอืม
เพราะเราเป็นคนไอ้นี่อยู่แล้วไง
เฮ้ยอร่อยจบเลยอย่างนี้
ลิ้นคนไทย
คน
อืม
คนไทยต้องกินรสจัดอยู่แล้ว
แม่ง
รสจัด
ปลาแม่งก็แน่น
รสจัดมันก็ไม่ได้หมายความว่าเผ็ดอย่างเดียวไง
อืม
อืม
มันซ่าร้อนความเครื่องเทศ
ก็ มันครบเครื่องว่ะ
ต่างประเทศเขาไม่มีเครื่องเทศแบบเท่าเราเนาะ
มันโดดเด่นสมุนไพรไง
อืม
ต้อง
แล้ว
โชคดีตรงนี้เลยนะ
ตัวเนื้อปลามัน texture มันโอเคเลยอะ
อืม
ประเทศเราโชคดีที่ว่ามีเครื่องเทศเยอะ
แล้วพอมันมา
ใช่ คือในยุคโบราณผมเคยอ่านไปอ่านหนังสือเจอพี่เขาบอกเครื่องเทศอ่ะมันมีค่าเหมือนทองคำอ่ะ
อืม สมัยก่อนนะ
พวกพริกไทยพวกอะไรพวกเนี้ยที่เขาเดินเรือกันพวกเนี้ยเพราะว่าทางยุโรปไม่มี
ไม่มี
ใช่ปะ
ใช่พี่มัน
อุณหภูมิมันไม่ได้ด้วยแหละ
คุณค่าของมันอ่ะเท่ากับทองคำอ่ะอืม
กะเพรามันจะขึ้นเหรอหิมะอะ
อืม
ได้เลยเด็ก แต่รสชาติมันดีไงใช่ไหม โอเค สรุปว่าเป็นไงแม่วันนี้
โอ้อร่อยครับ
ผ่านครับ
สามไอทีนวัน ทีวันนี้จบเลย
เอา ได้เรื่องเลยพี่ วันนี้ได้เรื่อง
แค่คุณเปลี่ยนแค่เครื่องเทศแต่ละเมนูเพิ่มลงไปก็จะกลายเป็น
ใส่อ่าสมุนไพรเพิ่ม
อ่าเป็นเมนูแล้วทั้ง
เพราะถ้าเขาเตรียมถ้าถ้าถ้าสมมติเพื่อนๆไปทำกันอ่ะแล้วเตรียมเครื่องแบบเนี้ยได้สามอย่างเลยลองไปทำกินกันดูครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วไม่เยอะด้วย
ครับ ใช่ครับ
เดียวเองโอเคครับก็ฝากคลิปนี้ไว้
ถึงว่า
เท่านี้ครับผมอ้าวแอคส่งท้ายหน่อย
ครับก็เราครัวนักล่านะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่านำเสนอเมนูต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
วายคัรับ
บ
ครับผมไม่มีส่งท้ายเหรอ
ไม่ส่งแล้วกินแล้ว
ไม่รอบหน้ารอบหน้าเอาคางคกไหม
ไง
รอบหน้าคางคกไหม
กังโคกมาก็โดดเหมือนเดิมมาแหละ
แซ่บ
เอาครับบ๊ายบาย
เนี่ยเป็นที่มันไม่เป็นชิ้นอ่ะเนี่ย
เฮ้ยช้อนแม่งชนนังเป้งเลย
<laughs>
ใครจะมาวะ ไข่ไปไหนวะ
ไข่อะไรกันไข่มีน้อย
มีน้อยเลยกูว่าทำเต็มเลยไข่
เต็มไหนอ่ะแตกคนคนเลยมันแตกเนี่ย
อืม
เหรอ งวดหน้าทำขนมที่ไอ้หอมหมกดิ
ถึง
ต่ออยู่ข้าวเหรอ่ะ
ทำเป็นข้าวเลย
อร่อยจัดอร่อยจัด
แต่แรก แต่แรกบอกว่าไม่เอาข้าวไม่กินนะไง
โอ้ยไม่กินไม่เอาแหยงอ่ะแหยงพอได้ชิมแล้วเป็นไงโอ้โห